เรียนมองจากสไลด์นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมครูมีเส้นสีดำๆอยู่ด้วยเห็นไหมคะ ครูสมมุติว่าเส้นนี้เป็นเส้นบรรทัดของนักเรียน นะคะซึ่งนักเรียนหลายๆคนนักเรียนยังเขียนเศษส่วนอย่างไม่ถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนดูเลยว่าเส้นขีดขั้นเศษส่วนจะอยู่บนเส้นบรรทัดก็คือเส้นสีเข้มของนักเรียน ตัวเศษปกติแล้วตัวหนังสือหรือตัวเลขนักเรียนจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษคือเลขห้าตัวนี้ นักเรียนก็เขียนแค่ครึ่งบรรทัดเขียนให้ติดเส้นขีดขั้นเศษส่วน ส่วนตัวส่วนนักเรียนก็เขียนครึ่งบรรทัดเขียนให้ติดเส้นขีดขั้นเศษส่วนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบรรทัดล่างยังเหลือที่อยู่อีกไหมคะ เหลือที่เพราะเราเขียนเลขห้าแค่ครึ่งบรรทัดแล้วเขียนติดเส้นขีดขั้นเศษส่วนด้วย สำหรับตัวหนังสือนักเรียนเขียนบนเส้นตามปกตินักเรียนจะเขียนคาบเส้นได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมคะตัวหนังสือครูจะอยู่บนเส้น ส่วนเครื่องหมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายอะไรก็แล้วแต่ให้นักเรียนเขียนตรงกลางคือตรงเส้นพอดีนักเรียนสังเกตว่าส่วนปลายแหลมของครูจะอยู่ตรงเส้นบรรทัดพอดีเดี๋ยวนักเรียนเขียนให้ได้แบบนี้ด้วย มีใครสงสัย มีไหมคะ ถ้าไม่มีเราผ่านนะ อ่านักเรียนดูรูปใหม่ ถ้าเป็นรูปนี้ นะคะนักเรียนดูนะคะว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน สี่ส่วน ระบายสีกี่ส่วน ถ้านักเรียนเขียนแทน เศษส่วนนักเรียนจะเขียนได้เป็นอะไรคะ นักเรียนก็จะเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เป็นเศษสองส่วนสี่ นะคะแต่ถ้าครูวาดรูปขึ้นมาหนึ่งรูปมีขนาดเท่าเดิมเลยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าเดิมแต่รูปที่สองครูระบายสีกี่ส่วน ในทั้งหมดกี่ส่วน นักเรียนเขียนแทนด้วยเศษส่วนจะได้เป็น เศษสามส่วนสี่จริงๆแล้วครูอยากให้นักเรียนตอบทุกคนนะคะไม่ได้อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งตอบเพราะฉะนั้นให้ทุกคนตอบนะคะตอบเสียงปกติไม่ต้องตะโกนเพราะฉะนั้นรูปที่สองเราระบายสีสามส่วนในทั้งหมดสี่ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนจะได้เป็นเศษสามส่วนสี่ถ้าครูถามรูปคือถามส่วนที่ระบายสีรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองครูถามว่ารูปที่หนึ่งระบายสีมากกว่าหรือน้อยกว่ารูปที่สอง น้อยกว่ารูปที่หนึ่งเราเขียนแทนด้วยเศษส่วนใดคะ รูปที่หนึ่งเราเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่เพราะฉะนั้นถ้าดูจากรูปรูปที่หนึ่งนะคะเราเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่จะระบายสีมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ น้อยกว่าแล้วก็ใช้คำว่าน้อยกว่าเห็นไหมคะครูจะเขียนบนเส้นบรรทัดนะครูไม่เขียนกลางบรรทัดนะคะครูจะเขียนบนเส้นบรรทัดน้อยกว่าน้อยกว่าเศษส่วนใดคะ เศษสามส่วนสี่ถ้านักเรียนไม่เขียนคำว่าน้อยกว่านักเรียนใช้เครื่องหมายแทนได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางปากอ้าจะต้องไปทางด้านไหนละ ทางมากกว่าก็คือทางเศษสามส่วนสี่ส่วนปลายแหลมก็จะต้องไปทางเศษสองส่วนสี่นักเรียนสังเกตว่าเศษสองส่วนสี่มาก่อนใช่ไหมคะอ่าเราก็จะใช้เศษสองส่วนสี่เป็นหลักเพราะฉะนั้นเศษสองส่วนสี่น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ สังเกตนะคะว่าเครื่องหมายน้อยกว่าของครูเนี่ยปลายแหลมจะอยู่ตรงกลางเส้นพอดี นะคะได้ไหมคะ ได้ไหม มีใครสงสัยบ้าง มีใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนบ้าง ถ้านักเรียนดูจากรูปในกรณีที่แบ่งส่วนเท่ากัน เศษส่วนใดระบายสีมากเศษส่วนนั้นย่อมมีค่ามากกว่าเศษส่วนใดระบายสีน้อยเศษส่วนนั้นย่อมมีค่า น้อยกว่าในกรณีที่แบ่งออกเป็นส่วนละเท่าเท่ากัน ใครสงสัยบ้างมีไหมคะ ถ้าไม่มีตอนนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนละให้นักเรียนทุกคนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้วันพุธที่สิบสี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกคนเขียนวันที่เรียบร้อยค่ะ วันพุธที่สิบสี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะไปพร้อมกันนะคะ ใครเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนเขียนคำสั่งลงสมุดค่ะ คำสั่งสั่งว่าอ่านพร้อมกันค่ะ อ่าทุกคนเขียนคำสั่งลงสมุดค่ะ นี่ถ้านักเรียนอ่านตอนเย็นๆนะคะง่วงนอนไปเลยตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ ทุกคนเขียนคำสั่งลงสมุดค่ะจงเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า เสร็จแล้วนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนไม่ต้องวาดรูปนะคะ เราจะทบทวนการเขียนเศษส่วนไปด้วยเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งใครเขียนข้อที่หนึ่งแล้ว เราไปพร้อมกันเลยนะคะ พอนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่งเสร็จ นักเรียนมาดูว่า รูปแรกเลยรูปที่หนึ่งแบ่งออกเป็นกี่ส่วน ช่วยตอบหน่อยค่ะสามส่วนระบายสีกี่ส่วน ถ้านักเรียนเขียนแทนด้วยเศษส่วนนักเรียนจะได้เป็น ดีมากเศษหนึ่งส่วนสามเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนข้อที่หนึ่ง นักเรียนเขียนเศษหนึ่งส่วนสาม อยู่ในบรรทัดเดียวกับข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเท่าครูไหมคะ เท่าไหม เท่า พอนักเรียนเขียนเศษส่วนในรูปที่หนึ่งเสร็จคราวนี้นักเรียนมาดูรูปที่สองรูปที่สองขนาดเท่าเดิมแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเหมือนกันสามส่วนเท่าๆกันมีขนาดเท่ากับรูปที่หนึ่งแต่รูปที่สองระบายสีกี่ส่วน สองส่วนถ้านักเรียนเขียนแทนด้วยเศษส่วนจะได้เป็น ดีมากค่ะเศษสองส่วนสาม ให้นักเรียนเปรียบเทียบระหว่างรูปที่หนึ่งซึ่งเราเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสามกับรูปที่สองซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนสามนักเรียนเขียนเศษสองส่วนสามทางด้านขวามือค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนมาดูว่าเศษหนึ่งส่วนสาม รูปที่หนึ่งระบายสีแค่หนึ่งส่วนเศษสองส่วนสามรูปที่สองระบายสีสองส่วนเราควรจะใส่เครื่องหมายอะไรคะ นักเรียนใส่เครื่องหมายอะไรคะ น้อยกว่าเพราะฉะนั้นทางปลายแหลมจะต้องไปทาง เศษหนึ่งส่วนสามไปทางขวาหรือทางซ้าย ทางซ้ายนะคะนักเรียนก็จะได้แบบนี้นักเรียนก็สรุปเลยว่าเศษหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าเศษสองส่วนสาม ข้อที่หนึ่งเสร็จไหมคะ อ้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวข้อที่สองเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนตอบทีละคนนะคะเรียงไปนะคะ ใครยังไม่เสร็จข้อที่หนึ่งยกมือ ไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง รูปที่หนึ่งเนี่ยนะคะนักเรียนดูระหว่างรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองอ่ารูปที่ข้อที่สองนักเรียนมาดูก่อนว่ารูปที่หนึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน สี่ส่วนระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน ให้นักเรียนเขียนข้อที่สองแล้วเขียนเศษส่วนในรูปที่หนึ่งทางด้านซ้ายมืออ่ะทุกคนปฏิบัติค่ะ เสร็จไหมคะ ต่อมานักเรียนมาดูรูปที่สอง รูปที่สองก็มีขนาดเท่ากับรูปที่หนึ่งแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเหมือนรูปที่หนึ่งเลยแต่รูปที่สองระบายสีกี่ส่วน หนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปรียบเทียบระหว่างรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เสร็จยังคะ เสร็จไหม ข้อที่สองครูขอไปที่ศิลวิทย์เลยค่ะ ศิลวิทย์รูปที่หนึ่งถ้านักเรียนเขียนแทนด้วยเศษส่วนหนูจะได้เศษส่วนใดคะ
สาม
เศษ
สามเศษ สาม
พูดเศษก่อนค่ะเศษ
เศษสามส่วนสี่
เศษสามส่วนสี่
ส่วนสี่
นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เป็นเศษสามส่วนสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าศิลวิทย์สรุปให้จบค่ะ
มากกว่า
มากกว่า
เศษหนึ่งส่วนสาม
มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ใครได้แบบนี้ยกมือ
เอาสี่สี่
ขีดถูกเลยค่ะ นักเรียนสังเกตง่ายๆตอนนี้ รูปทั้งสองรูปแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแต่รูปที่หนึ่งระบายสีสามส่วนรูปที่สองระบายสีหนึ่งส่วนส่วนที่ระบายสีสามส่วนย่อมมากกว่าส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วน ผ่านไหมคะ เอาไปข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่ะทุกคนเขียนค่ะ รูปที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนเป็นเศษส่วนทางด้านซ้าย นักเรียนก็ไปดูว่ารูปที่หนึ่งถ้านักเรียนเขียนเป็นเศษส่วนนักเรียนจะได้เศษส่วนใด ใครยังไม่เสร็จยกมือ